สวัสดีครับคุณผู้ชมครับได้เวลาเข้าสู่ในช่วงของการสนทนาในช่วงนี้กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับคุณผู้ชมครับในช่วงนี้ผมกำลังจะพูดถึงปัญหาใหญ่ของสาวไทยในยุคปัจจุบันนี้ก็คือเรื่องของน้ำหนักนั่นเองนะครับปัจจุบันนี้ปรากฏว่าสาวไทยมีรอบเอวเกิน แปดสิบเซนติเมตรไปแล้วนะครับไม่น้อยไปกว่าร้อยละห้าสิบแปดนี่เป็นข้อมูลที่น่าสนใจจากกรมอนามัยนะครับสิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของพฤติกรรมการทานอาหารที่ผิดสุขลักษณะนะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับการขาดเวลาในการออกกำลังกายแล้วใครล่ะครับจะมีเวลามากมายขนาดนั้นแต่วันนี้ผมมีเคล็ดลับที่ดีมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับกับดารานักแสดงสาวชั้นนำคุณแหม่มจินตหราสุขภัทรที่จะมาเผยเคล็ดลับดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยนะครับสวัสดีครับพี่แหม่มครับ
สวัสดีค่ะคุณตี้ สวัสดีค่ะ
โอ้โหพี่แหม่มมาเห็นตัวจริงขนาดนี้แล้วนะฮะสงสัยเหลือเกินว่าน้ำหนักตอนนี้กับปัจจุบันแต่ก่อนเนี่ยนะฮะมีการปรับเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนฮะในอดีต
โอ้ย เยอะเลยค่ะ จากช่วงที่อ้วนมากๆเลยเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบ กิโลนะคะตอนนี้เหลือห้าสิบหก
เจ็ดสิบกิโลเหรอฮะ
กิโลค่ะ
ห้าสิบหกกิโล
ค่ะ
หายไปสิบสี่กิโลเหรอฮะ
หายไปสิบสี่ กิโลค่ะเดือน
โอ้โห
เดือนแรกเลยของการลดน้ำหนักของพี่แหม่มเนี่ยลงไป
ฮะ
เจ็ด กิโล
ถามนิดนึงว่าที่เจ็ดสิบกิโลนี่เพราะว่ายังไงฮะเราไปมีพฤติกรรมการทานอาหารไม่ได้ออกกำลังกายหรือยังไงเอ่ย
โอ้ใช่ ส่วนหนึ่งคืออายุวัยที่เพิ่มขึ้นนะนะคะ แล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกายด้วยนะคะ แล้วก็รับประทานอาหารตามใจปาก
อ๋อ ครับ
ทุกสิ่งอย่างไม่ ไม่เลือกเวลาเลยค่ะดึกๆโอ้ยทุกสิ่งอย่างค่ะทาน
ข้าวขาหมูข้าวมันไก่ทานหมดเลย โอ้โห
เป็นคนช่างทานอยู่แล้วด้วยค่ะก็เลยทำให้มีปัญหาในเรื่องของการลดน้ำหนักคือน้ำหนักตัวเยอะ
ฮะ อ๋อ แล้วอย่างนี้ถามพี่แหม่มนิดหนึ่งว่าปกติเนี่ยเราจะเห็นผลิตภัณฑ์เยอะแยะมากมายในท้องตลาดในการลดน้ำหนักนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วพี่แหม่มไปลองมาหลายวิธีแล้วเหรอฮะ
โอ้ยทำสารพัดวิธีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของยาลดน้ำหนักเลยนะคะก็ทานก็เคยทานค่ะซึ่งเป็นวิธีที่ผิดมากๆเลยนะคะ
อ้าว อุ้ยทานมาด้วย ฮะ
แล้วก็ในเรื่องของ
อืม
ในเรื่องของออกกำลังกายอย่างหนัก
ครับ
นะคะ แต่ก็คือพอยิ่งออกหนักก็ยิ่งทานเยอะขึ้น
โอ้ใช่เลย
ก็หนักไปอีกอะไรเงี้ย เพราะว่าเราไม่ได้ควบคุมในเรื่องของโภชนาการที่ถูกต้องนะคะ
ฮะ ครับ
แล้วก็ทำมาทุกวิธีอะไรเงี้ยค่ะ อดอาหงอาหารอะไรเงี้ย
อืม
ไม่ทาน ไม่ทานเย็น ไม่ทาน ทานนิดหน่อย ซึ่งมันก็เป็นวิธีที่ผิดเหมือนกัน
หมดกำลังใจไหมตอนนั้น
หมดกำลังใจท้อมาก น้ำหนักเดี๋ยวขึ้น
ฮะ
เดี๋ยวลง เดี๋ยวขึ้น เดี๋ยวลง
แล้วมันมีโยโย่อะไรตามมาไหมครับพี่แหม่ม
<laughs> มีสิคะ เพราะว่าเราไม่ได้ออกกำลังกายพอไม่ออกกำลังกายเนี่ย
อ๋อ
กล้าม มวลกล้ามเนื้อเราหายไปก็ทำให้การเผาผลาญอาหารของเราเนี่ยทำงานช้าลงนะคะ
ฮะ
มันจะมีผลทำให้เราเป็น
อืม
ทำให้เราโยโย่ได้
นั่นเท่ากับว่าปัญหาเดิมมันก็เวียนกลับมาอีก
ก็เป็นแบบนี้อะค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวก็ผอม เดี๋ยวก็อ้วน ก็จะสังเกตกันอยู่เรื่อยๆว่าคนดูละครจะเห็นว่าเดี๋ยวพี่แหม่มก็อ้วน
กำโอ้โฮฮะ ฮะ
เดี๋ยวพี่แหม่มก็ผอมอะไรเงี้ย
เออฮะเอาอย่างนี้แสดงว่าวันนี้พี่แหม่มต้องมีทางออกที่ดีกว่าสำหรับสาวไทยวันนี้แล้ว
ค่ะ ก็คือเผอิญโชคดีนะคะ ได้ไปรู้จักกับคุณหมอท่านหนึ่งนะคะ
ครับ
คือคุณหมอจีรวัฒน์จันชนกิจ
อืม
ซึ่งเป็นคุณหมอซึ่งดูเนี่ยทำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเสริมอาหารเกี่ยวกับลดควบคุมน้ำหนักซึ่ง
อ๋อ อืม
จะจะจำหน่ายตามโรงพยาบาลตามคลินิกอยู่แล้วนะคะ
ครับ
แล้วเผอิญช่วงนั้นเนี่ยน้ำหนักตัวเยอะมาก
อ๋อ ฮะ
เผอิญได้รู้จักกับคุณหมอ
อืม
คุณหมอก็เลยแนะนำว่ามี มีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งสนใจไหมอยากให้ลองทานดู
ครับ
ก็เลยนำมาทาน เผอิญช่วงนั้นเนี่ยเดินทางไปต่างประเทศด้วยนะคะ
ฮะ
ไปอเมริกาสามเดือน เพราะว่าก่อนหน้านี้น้ำขาหัก ขาหักแล้วออกกำลังกายไม่ได้มาเป็นเวลา
ครับ
หกเจ็ด เดือนแล้ว
โอ้โฮ
แล้วน้ำหนักก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น บอกคุณหมอคะทำไงดี
อืม อืม
ระหว่างนี้คุณหมอก็เลยแนะนำคาราบอกพลัส
ครับ หาอ๋อแคโรบล็อกพลัส
นะคะ ชื่อคาราบอกพลัสเนี่ยค่ะมาให้ทาน
นะฮะ
แล้วก็เราเดินทางไปต่างประเทศแล้วก็พอทานกลับมาน้ำหนักลง
อ๋อ อะ น้ำหนักลง
บอกโอ้ย ดีจังเลยอะไรเงี้ยก็เลยมาคุยกับคุณหมอว่าจะทำยังไงที่จะเอามาจัดจำหน่ายให้กับประชาชนทั่วไปได้
นะครับ อ๋ออ้าว คุณผู้ชมครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูภาพกันนะครับ นี่คือภาพก่อนแล้วก็หลังนะครับของพี่แหม่มนะครับ ก่อนที่จะพบกับผลิตภัณฑ์ คาราบอก พลัส นี่ เจ็ดสิบ กิโลนะครับ ภาพนี้คุณผู้ชมตกใจครับ
ค่ะ
เห็นแล้ว
<laughs> ค่ะ
งงครับ
ก็เพราะช่วงแรกที่ทานนะคะช่วงแรกที่ทานภายอาทิตย์อาทิตย์แรกก็รู้สึกเลยค่ะว่าเราเนี่ยสบายตัวขึ้น
ครับ ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ไม่หงุดหงิดด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เฉพาะอาทิตย์แรกน้ำหนักลงไปสองกิโล
ครับ
ซึ่งก็โอ้โห happy มากอะไรเงี้ยค่ะดีใจมากเพราะว่าเป็นคนที่น้ำหนักลงยากอยู่แล้วแล้วที่สำคัญเราไม่มีเวลาออกกำลังกายในช่วงนั้น
ครับ อืม ครับ ครับส่วนประกอบนะครับ ส่วนผสมหรือว่ากลไกต่างๆ
โอ้
ที่เข้ามาดูแล
ค่ะ
สุขภาพเรือนร่างอย่างนี้เนี่ย มีอะไรยังไงบ้างครับ
ค่ะจริงๆแล้วมีทั้งหมดแปดกลไกนะคะแปดกลไกแต่จะแนะนำในวันนี้ขอแนะนำสักสามกลไกที่สำคัญสำคัญก็แล้วกันนะคะต้องมีชาร์ตสักนิดนึงค่ะค่ะกลไกแรกเลยนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการปรับสมดุลการหลั่งสารเครียดเพราะว่าสารเครียดเนี่ยนะคะเวลาเราเครียดเนี่ยสมองเราจะหลั่งสารเครียดออกมาทำให้เราเนี่ยหิวอาหารจุบอยากทานอะไรหวานๆอยากทานอะไรจุบจิบตลอดเวลา
อะได้เลยครับ อ๋อนี่ เนี่ยครับมีชาร์ตมาด้วยนะครับอ้าวคุณผู้ชมดูตามนะครับ อะ นี่ครับ ครับ อ๋อ คือมาจากตัวสารที่มันทำให้ที่เราเครียดนี่แหละ
นะคะ ใช่ค่ะ สมมติแค่เราเครียดเฉยๆน้ำหนักก็ขึ้นได้
โอ้โฮ
นะคะเพราะเราจะอยากทานนู่นนี่แล้วก็ทานอาหารไม่เป็นเวลาเวลานะคะแล้วก็หิวบ่อยหิวบ่อยอะไรเงี้ยนะคะฉะนั้นตัวนี้ก็จะช่วยการปรับสมดุลการหลั่งสารเครียดโดยที่จะมีสารสำคัญก็จะมี
ครับ อ๋อ ครับ
L-theanine แล้วก็ L-tyrosine ตัวนี้ก็จะมาช่วยการปรับสมดุล
ครับ อื้อฮือ
การหลั่งสารเครียดในสมองทำให้เราสบายๆไม่ไม่หิว
เยี่ยมเลย ครับ
นะคะไม่ไม่ไม่ทานไม่อยากทานอะไรจุบจิบนะคะแล้วก็กลไกสำคัญอีกอีกอีกกลไกหนึ่งก็คือการ
ครับ ครับ
บล็อกนะคะแบบ three in one เลยนะคะเป็น all in one ก็คือมีบล็อกแป้งน้ำตาลและไขมัน
อ๋อ สาม ทางเลย
สามทางเลยค่ะก็จะตัวนี้ก็จะช่วยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแป้งน้ำตาลไขมันเนี่ยก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้ผู้หญิงอ้วนได้
อะฮะ ครับ อื้อฮือ นี่นี่เอง
เพราะว่าทานแบบว่าทานอาหารหวานๆทานอาหารมันๆข้าวขาหมูอะไรต่างๆนะคะ
อืมแล้วเลี่ยงยากด้วยนะ
ตัวนี้นะคะก็จะมีสารสกัดที่สำคัญสำคัญนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสารสกัดจากผลกระบองเพชรนะคะหรือว่าเป็นตัว
ครับ
L-carnitine หรือว่าสารสกัดจากถั่วขาวก็จะช่วยดักแป้งไขมันและน้ำตาลจากมื้ออาหารที่เรารับทานเข้าไปค่ะ
โอ้โฮ นี่ นี่เองเป็นคุณสมบัติอันยอดเยี่ยมเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วยังมีกลไกที่สำคัญอีกกลไกหนึ่งนะคะที่อยากจะแนะนำก็คือ
ครับ
Brain Booster ซึ่งรับรองได้ค่ะว่าไม่มีในผลิตภัณฑ์อื่นๆค่ะ
อันนี้ผมยังไม่เคยได้ยินเลยนะครับ อันนี้มาใหม่เลย
อันนี้ที่สำคัญเลยเพราะว่าสารสกัดต่างๆที่มีอยู่ในคาราบอกพลัสนะคะ
ครับ
ก็เมื่อเขาทำงานร่วมกันแล้วเนี่ยจะช่วยสร้างออกซิเจนในสมองนะคะให้พลังงานให้กับสมองทำให้เรารู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่า
อา ครับ อื ม
ระหว่างที่เราทานตัวคาราบอกพลัสเราจะไม่มีอาการมึนงงเวียนหัวหรือหงุดหงิด
หรือใจสั่นมีไหมครับ?
นะคะ ไม่มีค่ะสบายๆเพราะว่าตัวนี้จะช่วยเข้าไปปรับ
ไม่มีเลยเหรอครับ? อ๋อ ครับ
สมดุลให้กับเราได้แล้วทำให้เรารู้สึกกระฉับกระเฉงนะคะเวลาการทำงานทั้งวันพี่แหม่มพี่แหม่มทำงานทีเราต้องตื่นเช้านะคะแล้วก็นอนไม่เป็นเวลาเวลา
อ๋อ อา ต้องไปถ่ายทำละคงละคงละคร
ตัวนี้ ใช่ค่ะไม่มีปัญหาเลยการทำงานเลยไม่มีไม่แล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงใช่ทำให้สมองปลอดโปร่งและที่สำคัญนะคะช่วยทำให้สมองของเราทำงานได้ดีขึ้นนะคะอย่างน้อย
ครับ สมองปลอดโปร่งเลย โอ้โฮ เยี่ยม ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ โอ้โฮ คุณผู้ชมเยี่ยมเลยนะครับ
อันนี้นำเสนอ
คือปกติเนี่ย ส ผลิตภัณฑ์ในการดูแลสุขภาพเรือนร่างพี่แหม่ม ผมจะไม่จะไม่เห็นตัวนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ต้องบอกว่าเป็น Brain Booster ที่น่าสนใจมาก
ส่วนใช่ส่วนใหญ่คนลดน้ำหนักส่วนมากก็จะแบบหงุดหงิดอะไรเงี้ยว่าอยากทานนู่นอยากทานนี่ก็ทานไม่ได้นะคะแต่ตัวนี้เนี่ยเราทานอาหารตามปกติค่ะเพียงแต่ว่าตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของช่วยปรับสมดุลต่างๆให้กับเราได้ทำให้เราไม่หงุดหงิดแล้วก็แล้วก็ดึงที่สำคัญเลยนะคะดึงเอาไขมันสะสมเก่าของเราเนี่ยออกมาใช้เป็นในรูปแบบของพลังงานนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ
ครับ อาใช่ครับ ครับครับ อ๋อ ครับ โอ้โฮ อ้อ ครับ ครับ อืม
L-carnitine หรือโครเมียมต่างๆก็จะช่วยทำให้ปรับ เรียกว่าปรับน้ำตาลในเลือดของเราให้คงที่ทำให้เราไม่ใช่ไม่หิวไม่หิวอาหารบ่อยๆไม่ไม่อยากทานอะไรจุบจิบอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าของหวานๆแต่ว่าต้องต้องทานอาหารตามปกตินะคะไม่ต้องลด
อ๋อ ให้สมดุลกัน อื มครับ ครับ โอ้โฮ แสดง ครับ ครับ อ๋อไม่ต้องลด
เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะลงเร็วอีกนิดนึงเราก็อาจจะควบคุมของเราเป็นบ้างก็ได้เพราะว่าเราจะไม่ค่อยหิวอยู่แล้วแต่ยังไงก็ยังต้องให้ทานอาหารตามปกติตามมื้อของเราค่ะ
ครับ อ๋อ ครับ ครับ อืมเห็นว่าผลิตภัณฑ์นี้มีการรับรองความปลอดภัยด้วยพี่แหม่ม
ค่ะใช่กับมีอย.เรียบร้อยแล้วเพราะว่าเป็นนายแพทย์เป็นเป็นเป็นคนคิดสูตรนี้ให้นะคะ
เนี่ยนะครับ อา เดี๋ยวให้พี่แหม่มดูนิดหนึ่ง
ค่ะ
ด้านนี้อย.
ค่ะ
นะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะถูกต้องตามกฎหมายนะคะ
นี่นะครับ นี่เลยครับ
ค่ะไม่รับรองค่ะว่าไม่เป็นอันตรายเพราะว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาติล้วนๆค่ะ
ครับ ครับอันนี้สงสัยนิดหนึ่งคุณผู้ชมถามบอกว่าอาจจะเคยเห็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาก่อน
ค่ะ
สงสัยว่าทำไมต้องมีเลข แปด พี่แหม่ม
ก็คือแปดกลไกนะคะที่จะช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักค่ะ
อา อ๋อ เนี่ยครับ แปดกลไกคือตรงนี้นี่เอง
ค่ะ อย่างกลไกที่สักครู่นี้ที่พูดมานะคะที่สามกลไกหลักๆนะคะแล้วก็ยังมีในเรื่องของตัวในที่จะช่วยกระชับสัดส่วนนะคะเป็น L-carnitine
ครับ ครับ อ๋อ ครับ
แล้วก็จะมีในในเรื่องของขับสารพิษนะคะดีท็อกซ์ด้วยนะคะก็ทำให้เราขับถ่ายได้สบายค่ะไม่มีปัญหาในเรื่องระบบขับถ่าย
อืม ครับ อะ โอ้โฮ เห็นอย่างนี้แล้วพี่แหม่มอยากเป็นเจ้าของแล้วตอนนี้แล้วครับ
ค่ะ
อยากจะแบบโอ้โฮติดต่อเลยครับ
โอ้ช่วงนี้นะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับคนที่ที่ต้องที่สี่สิบสายแรกที่จะที่โทรเข้ามาในตอนนี้นะคะ
สี่สิบสายแรก
ค่ะก็จะมาที่เบอร์นะคะศูนย์สองนะคะแปดสามสอง ศูนย์แปดสามสามค่ะแปดสามสอง ศูนย์แปดสามสามนะคะจะมาสอบถามข้อมูลต่างๆก่อนก็ได้นะคะหรือว่าจะสั่งซื้อนะคะก็สามารถที่จะโทรมาได้ในเบอร์นี้
โอ้โฮ อื้อฮือ
นะคะสี่สิบสายแรกนะคะลดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะตกกล่องนึงไม่ถึงพันบาท
โอ้โฮ นี่ไม่แพงเลยนะครับ
ไม่แพงเลยค่ะ
ไม่แพงเลยนะครับ ต้อง
แต่ช่วงนี้เท่านั้นนะคะ
ครับ โอ้โฮ ช่วงนี้เท่านั้นนะครับคุณผู้ชมต้องกริ๊งเลยนะครับ
ค่ะ
ผมย้ำไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
สี่สิบ สายแรกเท่านั้นนะครับ ย้ำเบอร์ที่คุณแหม่มจินตหราได้บอกโอกาสดีๆสำหรับคุณผู้ชมที่มีน้ำหนักอยู่ตอนนี้นะครับ
ค่ะ
รีบกดมาด่วนเลยนะฮะ
ค่ะ
ศูนย์สอง แปดสามสอง ศูนย์แปดสามสาม ศูนย์สอง แปดสามสอง ศูนย์แปดสามสาม คุณผู้ชมครับ โอกาสดีในการที่จะเข้ามาดูแลสุขภาพกับสาวไทยวันนี้ด้วย
ค่ะ
แปด กลไก แล้วก็ที่สำคัญมีอย.รับรอง ได้รับรองความปลอดภัยและรับรอง
ปลอดภัยค่ะ
ด้วยผลพิสูจน์มาแล้ว อย่างคุณแหม่มจินตหราสุขพัฒน์นี่เลยนะฮะ
ใช่ค่ะใช่คิดว่าตัวพี่แหม่มเองนะคะสามารถที่จะลดน้ำหนักได้คนอื่นก็ต้องลดได้แล้วก็ที่สำคัญนะคะไม่มีผลข้างเคียงไม่อันตราย
ครับ อื้อฮือ
นะคะอันนี้คือสิ่งที่จำเป็นสำคัญที่สุดค่ะใช่
ครับ ใช่เลยครับ และที่สำคัญย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าราคาไม่ถึง พัน บาทเท่านั้นเองนะคุณผู้ชมฮะ ต้องรีบกันหน่อยแล้วนะครับ เอาละครับ โอกาสดีๆวันนี้คุณผู้ชมต้องรีบไขว่คว้ากันไม่งั้นช้าผ่านไปแล้วเดี๋ยวจะหาว่ามีของดีๆไม่บอกกันนะคุณแหม่มใช่ไหมฮะ
<chuckles> ใช่ค่ะ <chuckles>
เอาละครับคุณผู้ชมที่สนใจตอนนี้ก็ต้องรีบกันนิดนึงแล้วล่ะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมนะครับดูแลสุขภาพที่ดีตั้งแต่วันนี้กับสาวไทยด้วย แคโลบล็อก พลัส นั่นเองนะครับ ขอบพระคุณแขกรับเชิญของเราในวันนี้เป็นอย่างสูงนะครับ คุณแหม่มจินตหราสุขพัฒน์นั่นเองนะครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ